มื้อวานนี่ไปหาทางอันลุงใหญ่บ่มื้อวานนี่
แม่นเพิ่น
ไป
โอ้เพิ่นพาไปแล้วเพิ่นว่าจั่งใดทางลุงใหญ่เพิ่นว่าวานนี่
พาไป
เพิ่นว่าให้ใบก่อนจะไปจั่งใดกะ
โอ้ให้ไหว้ให้ขอก่อน
เอ้ย
เพิ่นย้านทางอ้ายเพิ่นนี่ไปเลย
แม่นอยู่ดอก
แต่ว่าคือต่างแขวงต่างเมืองต่างบ้านถ้าสมมุติว่าไปเลยนี่ก็คือ
บ่แม่นผู้ชาย
บ่จักทางตามทางนำเนาะ
แล้วก็ แม่น
บ่จักแหล้ว
อีกอย่างเพิ่นก็บ่จัก
อันนี้เพิ่นก็บ่ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ดอกเนาะ
เว้าความจริงอยู่ดอกว่าอยู่ใต้เนาะมันอยู่ใต้บ่แม่นสิมีแต่บ้านข่อยบัดนี้
แม่นอ้าย
เมืองก็บ่แม่นสิมีแต่เมืองโพนทองหั้น
แม่นฉะนั้นเราเป็นลูกผู้ชายแบบว่าเราได้เฮ็ดอิหยังลงไปเราก็สิยอมรับผิดชอบหั้นแหละเนาะอ้ายเนาะ
ครับเบิดทุกอย่างนั่นแหละเฮ็ดจะได้มันมาฮอดปานนี้ล่ะ
โดย โดย
สิไปทิ่ม
ในเมื่อเพิ่น
โอ้ย
สิให้ขอเราก็สิขอเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ขอไว้มั่นไว้แล้วก็ลงไปหาเงินมาตบมาแต่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
หาเงินมาเติงแต่งจังว่ากันใหม่
แม่นสบายดีสบายดีสบายดีลูก
สวัสดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนพี่น้องเนาะมื้อนี้ในตอนเช้ามากับลูกชายอีกคือเก่าพี่น้องกะจะมาอัปเดตทางด้านน้องมะนาวอีกพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยก็เห็นใจแม่เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะคือเพิ่นเล่าเมื่อวานนี้หั้นนะเพิ่นว่าอย่าเล่นไม้ลูกแบบว่าทางอ้ายเพิ่นนี่แบบว่ายังแบบบ่มีเงินมีคำแบบบ่อยากอันขอบ่อยากมั่นไว้ก่อนหั้นนะพี่น้องเอ้ยอย่าเล่นไม้อยากไปหาเงินฝั่งไทยก่อนว่าซั่นเนาะส่วนแม่น้องมะนาวนี่เลาก็สิย้านบ่กลับมาหั้นนะถ้าบ่กลับมานี่ก็คือสิอันนั้นหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็คือสิยากหั้นนะเพราะว่าเราบ่ได้รู้ที่ไปที่มาแบบว่าบ้านก็อยู่ไกลต่างบ้านต่างแขวงต่างเมืองต่างบ้านเนาะพี่น้องบ่รู้จักกันมาก่อนหั้นนะมาแบบได้อยู่ได้นอนอิหยังนำกันแล้วหั้นนะมันก็เสียหายพี่น้องเนาะทางด้านน้องมะนาวก็ได้ทางแม่เพิ่นก็อยากให้สู่ขอเมียเว้าง่ายๆพี่น้องเนาะไว้ก่อนหั้นนะอยากให้ญาติพี่น้องมาเว้ากันอิหยังไว้ก่อนหั้นนะเนาะพี่น้องเอ้ยก็มันก็ใช้เวลาบ่โดนว่าซั่นซะมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อหนึ่งก็บ่หมดมื้อซ้ำเพราะว่าสายๆนี่เพิ่นก็เว้าแล้วแล้วเด็กน้อยนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตามฮีตตามคองว่าซั่นซะบ้านเราพี่น้องเนาะเอ้ามีแต่ว่าบ่เว้าหลายใจห่างพี่น้องเดี๋ยวพ่อน้องแฝดสิไปอัปเดตทางด้านน้องมะนาวเพิ่น เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวโอเคพี่น้องเอ้ย โอ้ มาหาน้องมะนาวตอนเช้าพี่น้องเอ้ย โอ้ แดดส่องจ่างป่าง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ บ่ต้องห่วงย้านฝนตก โอ้
ຢ້ານແຕ່ມັນແດດໂພດ.
ຢ້ານແຕ່ມັນแดดโพด
แดดบ่ย้าน
เอ้าสบายดีเด้ออ้ายทางน้องมะนาว
อ๋อสบายดี
สวัสดี
โอ้ เอาอ้ายเอาในตะเวนมาฝาก
ขอบใจเด้อ ใจหลาย
เลย โต เอ้า ปิดไมค์อ้ายนี่ ย้านแต่แดดโพดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
บ่ย้านแดด
บ่ย้านบ่อ้าย
บ่ย้านแดด
เฮาแข่งแล้วเนาะ เฮาคนชาวไร่ชาวนาอยู่แล้วเนาะอ้ายเนาะ
เอ้ย คนชาวนาอยู่ว่าฝนนี่ยามนี่ย้านมันหำ
แม่น <laughs> หามข้าวโอ้ย
เออ คันเฮาบ่ทันเกี่ยวเนี่ยมันหำเออก็อย่าเด้อแต่นั้นหำอยู่ในต้นมันน่ะ
ยากเดะ อ๋อ
ย้านแต่มันหำตัวเฮาเกี่ยว ออกมานี่ติ มันสิกู้บ่ทันน่ะ
อ๋อ อ๋อๆๆๆ
มันก็ห่วย มันเป็นข้าวบ่งามก็บ่คักแล้วเว้ย
แต่มันยังผลห้ามบ่เกี่ยวชีวิตอะผู้ห้ามได้
ข้าว หำบ่มื้อน่ะ อ๋อ
หำน้อยหนึ่งบ่
หำหน่อยหนึ่งยังไคอยู่เราตากปลาเฟืองอิหยังมันก็แห้งเนาะถ้าหำบ่ได้นี่ก็ไคอยู่ถ้ามันบ่ตกดินเลยๆยากแล้วเกี่ยวข้าวยามนี้ย้านฝนหำ
หักติล่ะ
เพราะว่า วิทย์อันออกพรรษาไปแล้วนี่ก็สิไคดอกฝนก็สิบ่ค่อยมีแต่เก่าเนาะ
เบิดผลแน่เนาะ
บ่ค่อยตก แม่นเบิดฝน
บ่เบิด
แต่ว่ามันก็สิ
แต่ว่ามันห่าง
แม่นมันห่างหั้นนะ
เฮามีเวลาเฮ็ดหลาย
แม่น
คันว่าย้านฝนมาแล้วเฮาก็ฟ้าว
แม่นเราเก็บทัน
เก็บให้มันทันฝน
<laughs>
แต่ว่าช่วงนี้นี่ บ่มั่นใจนำฝนเพราะว่ายังเป็นยามเขาอยู่
เออแม่นๆๆอ้าย เออใช้ทางแม่เพิ่นไปไสซะ
ลงฉบาด
โอ้เพิ่นลงใส่บาตร
ใส่ว่าให้เพิ่นไปเพิ่นบ่ไป บ่อยากไปหรือว่าอยากไปนำกันบ่หรือจั่งใด
เออ เออคือบ่พาอ้ายเพิ่นลงใส่บาตรนำ
อ๋อแต่ว่าบ่ลง
มื้อหน้าก่อนเนาะ
มือใหม่ก่อน
มื้อใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ยโอกาสยังมีอยู่ดอก อ้าย ต้องทำบุญด้วยกันเด้เนาะอ้ายเนาะเกิดชาติหน้าจั่งพบพ้อกันอีกเนาะอ้ายนะเนาะอ้ายเนาะ
แม่นนะ แม่น ฮ้วยเกิดชาติหน้าบ่ว่าให้พ้อแหล้วให้ได้อยู่นำกันคือเก่าหั้นแหล้วปรารถนาเอาเออ
<laughs> เออให้ได้อยู่นำกัน <laughs> เออ ก็ยังดีแหละเนาะ
ที่ผ่านมาก็ถือว่าให้มันเป็นอดีต บ่จดจำหยัง
อืม ที่ผ่านมา
บ่เคยแคร์เรื่องอดีตนะเรื่องอดีตบ่เคย้แคร์
โอ ก็คืออ้ายนี่ก็
พร้อมสิดูแลคนปัจจุบัน
โอ้สุดยอดเลยอ้าย <laughs> ก็คืออ้ายเพิ่นนี่รู้มาก่อนแล้วเนาะว่าน้องเพิ่นนี่ แต่ก่อนนี่เลาก็ แบบมีโรคประจำตัวแหน่นี่ก็ รู้แล้วเนาะอ้ายเนาะ
รู้แล้ว
โอ้ก็รับได้ทุกอย่าง
รับหลายทุกอย่าง
โอ
ก็อ้ย่า
ยดีๆๆพี่น้องเอ้ย พร้อมสิสร้างสิสา
ก็ บ่แม่นว่าสิดูแลແບບວ່ານີ້ຊື່ໆ ກໍຊິຫາວິທີປິ່ນປົວນຳ
โอ้
ໃຫ້ເພິ່ນປົກກະຕິ ກວ່າເກົ່າ
หายขาดไปเลยเนาะอ้ายเนาะ
ແມ່ນ
ดีๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าอ้ายเพิ่นฮักแท้ แล้วบัดนี้
คือยาเว้าตรงๆโลด คือยาเพิ่นไปต่อมานี่เนาะ ยากินเพิ่นว่า
ลูกจะมาอยู่
เป็นฝ่ายนั้น เป็นพยาธิฝ่ายนั้นเนาะ
อ๋อ
แต่ข้อยเองนี่ข้อยก็มั่นใจว่ายานี่บ่ถือกับพยาธิเพิ่น
เป็นไดคือว่าบ่ถืออ้าย
บ่ถือ เพราะว่ายากับพยาธินี่ข้อยรู้แล้วนี่ที่เลาเป็นนี่
อ๋อ อ้ายคิดว่าเป็นแบบใด ยาแบบใด
อันเพิ่นเป็นนี่บ่
โดย
อาการเพิ่นเป็นนี่เนาะ
โดย
คันแม่นว่าเว้าตรงๆเลย คันแม่นว่าเว้าเข้าใจกันก็ถือว่าเพิ่นเป็นโรคประสาทย้อน
โอ
เข้าใจติ
้
ประสาทย้อน
ประสาทย้อน
บัดเวลาคือเราปกติเวลาสั่งงานนะเราไปเด้อเห็นบ่ เพิ่นตีกลับ
เออ
ไหนตีกลับไปทางห้วยทางมันบอกพุ่นติ
<laughs> โอ้นี่แหละที่ว่าอ้ายเพิ่นยังเข้าใจพี่น้องเนาะเข้าใจที่ว่าน้องเป็นในตอน
ยา กินนี่ถือว่ายากินนี่ถือว่าเราอยู่จั่งซี้นี่ถือว่าเราเมื่อย
โอ้
เข้าใจติ เราปกติเราเมื่อยเป็นจั่งใดหั้นนะ
แม่นๆๆๆการที่เรากินยาแบบนี้เนาะเราเมื่อยเราหยัง
แต่ว่าก็บ่โทษเพิ่นดอก
แม่นเพราะว่ากินอันนี้ก็คือว่าดีขึ้นหลายเนาะ
อันนี้อธิบายสู่เพิ่นฟังแต่
เออ แต่อ้ายทางอ้ายเพิ่นก็พยายามเนาะอ้ายเนาะเดี๋ยวสิหายาให้กินแบบให้ดีให้เซาหายขาดเลยว่าซั่นซะแต่ในเมื่อก่อนนี่ลงไปไทยไปหยังก็เคยอั่นแบบว่า
แม่น พยายาม
support น้องเพิ่นอยู่บ่เบิ่งคลิปแล้วก็ support น้องเพิ่นอยู่บ่โอนเงินโอนหยังมาให้ค่าหืดค่ายาหรือว่าช่วยหยังอยู่บ่
ถามเพิ่นติ
บ่
ก็เราผากมาอยู่
ฝากมาอยู่บ่น้องมะนาว
ผากอยู่
คันข้อยเว้าเองข้อยสิว่า
ว่าเว้าเอาเนาะ
ว่าเว้าเอาให้ถามเพิ่นขึ้นมาบักหลาขึ้นมา
เออ สิมาลูกใหญ่ในนั้นตกอะ
ตกเด้
โอ้เพิ่นก็ support ตั้งแต่อยู่ไทยตั้งแต่นั้นพู้นเนาะโอ้เออๆนั่งลงลูกอย่าดื้อเออดีๆพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่ารักกันมาคบหาดูใจกันก็โดนพอสมควรคือน้องมะนาวว่าหั้นแหละเป็นปีแหละก็อย่ามันคบช้าคบเร็วนี่ก็ปัจจุบันนี่แบบบ่จำเป็นต้องใช้เวลาโดนเนาะอ้ายเนาะ
บ่ใช้เวลาโดน
สิคือเต่าล้านปีคือเพิ่นว่าเนาะคบแบบอันนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บขอแค่รักกันจริงหั้นนะเออขอแค่จริงใจต่อกัน
แม่น
ແລະມື້ວານນີ້ໄປຫາທາງອັນລຸງໃຫຍ່ບໍ່ມື້ວານນີ້?
ແມ່ນ ເພິ່ນ
ໄປ
ໂອ
ພາໄป
້ ເພິ່ນພາໄປແລ້ວເພິ່ນວ່າຈັ່ງໃດທາງລຸງໃຫຍ່ເພິ່ນວ່າວານນີ້
ເພິ່ນว่าจั่งใด
ບໍ່ນ້ອງມະນາວ?
เพิ่นว่าให้ใบก่อนจะไปจั่งใดกะ
ໂອ້ ໃຫ້ໄຫວ້ໃຫ້ຂໍກ່ອນ. ໂອ້ ເພິ່ນກໍອັນນີ້ເນາະ
เพิ่นย้านไปเลย
ເພິ່ນຢ້ານທາງອ້າຍເພິ່ນນີ້ໄປເລີຍ
แม่นอยู่ดอก
ແຕ່ ວ່າຄືຕ່າງແຂວງຕ່າງເມືອງຕ່າງບ້ານ ຖ້າສົມມຸດວ່າໄປເລີຍນີ້ກໍຄື
บ่แม่นผู้ชาย
บ่จักทางตามทางนำเนาะ
แล้วก็ แม่น
บ่จักแหล้ว
อีกอย่างเพิ่นก็บ่จัก
อันนี้เพิ่นก็บ่ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ดอกเนาะ
เว้าความจริงอยู่ดอกว่าอยู่ใต้อยู่ใต้เนาะมันอยู่ใต้บ่แม่นสิมีแต่บ้านข้อยบัดนี้
แม่นอ้าย
เมืองก็บ่แม่นสิมีแต่เมืองโพนทองหั้น
แม่น ฉะนั้นเราเป็นลูกผู้ชายแบบว่าเราได้เฮ็ดอิหยังลงไปเราก็สิยอมรับรับผิดชอบหั้นแหละเนาะอ้ายเนาะ
ครับเบิดทุกอย่างนั่นแหละเฮ็ดจะได้มันมาฮอดปานนี้ล่ะ
โดย โดย
สิไปถิ่ม
ในเมื่อเพิ่น
โอ้ย
สิให้ขอเราก็สิขอเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ขอไว้มั่นไว้ แล้วก็ลงไปหาเงินมาตบมาแต่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
หาเงินมาเติงแต่งจั่งว่ากันใหม่
แม่น แล้วก็โทรบอกพี่น้องนะบ่อ้าย เพิ่นสิมาอยู่บ่
โทรไปมื้อเช้านี่ถือว่าเอื้อยไผเพิ่นมาใส่บาตรอยู่บ้านเพิ่น
โอ
บัด้นี้เมียของอ้ายกับอ้ายเองหั้นถือว่าอยู่บ้านข้อยหั้นคนละหมู่บ้าน
โอ้
กับเอื้อยไผนะเอื้อยไผเพิ่นก็ไปใส่บาตรอยู่บ้านเพิ่น
อืม
ก็ได้คุยกับเพิ่นได้น้อยหนึ่งว่าว่าเจ้ากลับมาหั้นให้อ้ายโทรมาแหน่เพิ่นก็บอกคืนมาให้เจ้าก็โทรใส่พู้นโลดผู้เพิ่นอยู่บ้านใหม่พู้นโลด
คนละบ้าน
บ้านใหม่นี่ก็คือบ้านข้อยนั่นแหละบ้านไผดอก้
โอ ไผล้อม จุดหลักๆนี่สิโทรหาอ้ายใหญ่ก่อนเนาะ
แม่น
เพราะว่าให้อ้ายใหญ่เพิ่นมาเป็นญาติผู้ใหญ่หั้นแหละในการสู่ขอลูกเมียพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่ามื้อแลงมานี่ก็สิโทรใหม่เพิ่นใส่บาตรแล้วเพิ่นก็สิกลับมาพี้นะ
โอ้
ก็สิได้คุยกับเพิ่นบัดนี้
โดยสิคุยกับเพิ่นใหม่
คุยกับเพิ่นใหม่
โดย
บอกถามเพิ่นว่าเพิ่นสิมาบ่หรือสิให้ลงไปเอาจั่งซี้คันว่ามาเพิ่นก็สิจั่งบ่ทันรู้จักมาดอกก็คือเว้ามื้อวานนี้น้อยหนึ่งเพราะว่าเน็ตมันบ่
เพราะว่าเราต้องขึ้นแล้วนั่นแหละถามรถโดยสาร มาลงเซโน
เออข่อยบอกเพิ่นแนวนั้นแหละ
จุดนั้นจุดนี้จุดนั้นจุดนี้แล้วก็สิได้อยู่ดอกอ้ายเพราะว่าโดยสารนี่ก็สิรู้ดีเราก็ถามเขาเจ้าเขาเจ้าอันนั้น
เออคันเพิ่นมาเองก็สิบอกจุดลงเพิ่นอยู่ดอกก็
อ่า
ให้เพิ่น นั่งรถแต่ปากเซมาก็มาลงตลาดเซโนหั้นแหล้ว
แม่น
ก็รถเขาก็ ฮอดตลาดเซโนเขาก็จอด
วิ่งตรงฮอดตลาดเซโน
เออ
เซโนเซโปนสะหวันนะเขตเนาะเขาจะบอกอยู่ไปพุ่นไปพี่
แม่น
โดยสารบ่ยาก
ก็อุกนำเพิ่นอยู่เพราะว่าเพิ่นมาทางนี้เพิ่นบ่เคยไปเคยมา
โอ้ค่อนข้างบ่เคยไปเคยมาจักเทื่อแล้วก็ยากแหน่เนาะ
แม่น แบบคือข้อยเองข้อยก็ไปสุด
อา
จนฮอดใต้เหนือพู้น
โอ้ ไปสุดแล้ว
ยังแต่หลวงพระบางข้อยยังบ่ทันไปฮอด
โอ้ถือว่าผ่านมาหลายเดะนี่เนาะอ้ายเนาะ เออแต่เรานี่ก็ยังบ่ทันได้ไปไสเดะบ่ได้ไปไกลจักเทื่อเดะทางน้องนี่ก็ได้
ทางใต้ข้อยเองข้อยก็ลงไปสุด
โอ้
ดินใต้ว่าซั่นซะ
โดย
แขวงอัตตปือ
โดยแล้วบัดนี้ล่ะหามื้อหายามกันแล้วสิไหว้สิขอเนาะอ้ายเนาะ
แม่นนั่นแหละ
ขอไว้ เพื่อความสบายใจทาง
ขอไว้ ความสบายใจทั้งสองฝ่าย
ฝ่ายน้องมะนาวแม่นทั้งอ้ายพร้อมแล้วก็ทั้งน้องมะนาวพร้อมคืออ้ายนี่ก็แบบว่าแสดงความจริงใจเด้แบบว่าเว้าแท้ทำจริงเนาะ
เออ
ขอไว้หั้นนะ จะรับผิดชอบพี่น้องเอ้ยส่วนน้องมะนาวก็สิได้ สบายใจหั้นนะการขอการไหว้กันไว้แล้ว แล้วค่อยแต่งก็หลายพี่น้องในบ้านเราก็ได้เนาะ เพิ่นขอกันไว้แล้วค่อยแต่งก็ได้ หาเงินหาคำได้ก็ค่อยแต่ง อีกเทื่อหนึ่งหั้นนะจัดงานแต่ง
แต่งโดดเฮาก็ยอมแหล้วยอมเพิ่นโลดแหละ
เงินคำบ่มีเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
คันพอไว้แต่ พอได้แต่ไหว้ไว้พี่น้องเอ้ย บ่ว่ากันอันนี้ต้องสู้ๆหั้นแหละกับเวียกกับงานเนาะอ้ายเนาะ
อืม
<laughs>
สู้แหล้ว บ่สู้บ่ได้มา
เออ
ฮอดปานนี้ล่ะ
<laughs>
ตั้งแต่ยังบ่ทันมายังสู้นะ
โอ้ มาฮอดปานนี้
ใช่ฉันน้องไงค่ะ
น้องเพิ่นบ่มา
อืม
<laughs> เออเนาะ
ยังสู้ยังได้บอกเพิ่นว่าฮ้วยคัน ไปผู้เดียวก็อย่าสิ ไปเด้อได้ไปซื้อสิ่งซื้อของคือแต่ก่อนน่ะฮ้วยว่า แม่ให้ไปซื้อของเด้อไปเลยล่ะบ่ได้ก็บอกเพิ่น
เอ อเบิ่งคลิปแต่กี้ก็เนาะอ้ายก็ติดตามเบิ่งคลิป
เออ คันว่าไปซื้อเครื่องมาให้เพิ่นก็ไปซื้อแล้วก็มา
ตลอด เออ
แต่ว่าตามติดตามเพิ่นเพิ่นก็ทำตามอยู่
เห็นบ่มะนาว
ตะกี้ไปดินเด้อตะกี้นะ
เดะ
เออตะกี้ไปดิ้นเลย
เออ
บัดนี้ไปแล้วกลับบ่บัดนี้
ครับ
เออไปแล้วกลับแล้วเห็นบ่
ถ้าได้คุยกับเพิ่นมื้อนี้ก็เบิ่งแต่ละคลิปก็ ถ้าเพิ่นได้ไปก็เออคือจั่งกลับมาอยู่
ดีโอ้แบบอ้ายก็คอยปลอบใจแล้วก็อันนี้เนาะคอยแนะนำเพิ่น
แม่น เออ อืม
อ่า
แนะนำเพิ่น
ก็ถือว่าดีอิหยังขึ้นหลายเนาะ
ก็บอกให้เพิ่น เฮ็ดไปตามที่นั่นนี่แหละข้อยก็บอกเพิ่นว่าซ้ำข้อยได้เมือหา
โอ
เอ้ อ
<laughs> เออๆๆ
นึกคือ
โดยเนาะก็ตอนมานี่ก็บ่ได้คิดว่าสิ อั่นว่าสิเอาสิหยังกันได้เนาะอ้ายเนาะคิดบ่ หรือว่าสิมาเยี่ยมมายามซื่อๆ
มานี่บ่ฮ้อยมาตั้งใจมาว่า
อา
คันว่าเว้าอันนี้แน่ก็เอาเด้อหั้นแหละ
โอ
จั่ง้ซี้
อาๆๆๆคิดไว้ก่อนอยู่แล้วเนาะ
คิดไว้ก่อนอยู่แล้ว
โดย
ข้อยคิดไว้อยู่แล้วนี่นะ ว่า คันเมือฮอดเรือน บ่ว่าทางเพิ่นหรือทางเรา
โดย
จั่งใดเพิ่นก็ต้องอยากให้อยู่
อา
ก็แม่นอีหลี
อาๆๆ
แม่นบ่คันมาฮอดแล้วเพิ่นก็อยากให้อยู่แต่ว่าคันก่อนสิไปสิมาก็มีข้อผูกมัดอีก
แม่น
อันนี้ก็บ่ติเพิ่น
แม่นบ่ติได้
แม่น
สมมุติว่าเรามาแล้วเรายังบ่ได้อยู่ได้นอนนำกันยังเป็นบ่าวเป็นสาวนี่ก็เพิ่นก็สิ
เออ เพิ่นก็สิว่าอีกแบบหนึ่ง
ว่าไปอีกแบบหนึ่ง อา อันนี้เพราะว่าเราได้อยู่ได้นอนนำกันแล้วก็ทางฝ่ายหญิงก็สิเสียหายเนาะเพิ่นก็ต้องอยากให้เฮ็ดตามฮีตคองไว้ก่อน
แม่น เฮ็ดตามฮีตคองเพิ่นบาดนี้
โดย
เราก็จำเป็นแหละ
แม่นเราก็ต้องจำเป็นต้องรับผิดชอบแหล้วลูกผู้ชายเนาะ
<coughs> มันได้ ลงเรือเลยเด้บัดนี้
แม่น
ลงเรือเด้ เรือก็ออกจากฝั่งไปแล้วบัดนี้
แม่น
อ้าวสิกลับคืนสิเอาจะได้สิ ก้าวขามาคืนพอดีตกน้ำตายบัดนี้
<laughs>
เพื่อออกจากฝั่งแหละจำเป็นได้เนาะ
เออ
เนาะ
อืม
ไปหอยมันหอดฝั่งเนาะ
<laughs> เฮ้พี่น้องเอ้ยน้องมะนาว <laughs> ดีใจบ่น้องมะนาว
ก็ดีใจอยู่
ดีใจเนาะได้อั่น พบรักแท้แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนี่มีแต่คุยไปเรื่อยๆแม่นบ่มีคนคุย
คุยไปเรื่อย
อืม
คุย ก็คุยผู้เดียวนี่แหละ
หาคุยผู้เดียวนี่บ่
คุยผู้เดียวนี่
โอ้ถือว่าแน่นเด้ซั้นนี่เนาะ เออ แต่ก่อนนี่เพิ่นก็โทรมาเล่นให้คำปรึกษาซื่อๆเนาะบ่ได้ว่าสิจริงใจแบบชู้สาว อ๋อ อือๆในเมื่ออ้ายเพิ่นมาเห็นแบบนี้แล้วนี่ เรือนชานไร่นาตากล้าแล้วก็ เป็นจั่งใดอ้ายแบบว่าเห็นแล้วนี่ทุกข์ยากลำบากแล้วก็สิบ่เปลี่ยนใจอิหยังบ่
อันนี้มันจะขึ้นทางนี้
คันบ่เว้าเรื่อง
ทางนี้นะอัน
บ่เปลี่ยนใจบ่นี่
นี้มันจะขึ้นอันกระดิ่ง
ก็คือว่า บ่ไปนำนะ
อันนี้มัน
ฮะ
เรื่อง
ขึ้นมานี่
คิดว่าอยากเปลี่ยนนั่นอยากเปลี่ยน
อยากเปลี่ยนอยู่
อยากเปลี่ยน
เปลี่ยนแบบใดอ้าย
เฮ็ดใหม่นั่นแหละทุกอ้ย่าง
โอ <laughs> เปลี่ยนแนว
ทุกอย่างอยากให้มันใหม่
โอ้อยากเปลี่ยนแนวทางที่ดี
แม่น
อ่า สิเปลี่ยนใหม่ก็คือเปลี่ยนเฮ็ดแนวทางที่ดีหั้นแหละพี่น้องเนาะเปลี่ยนหรือว่าซ่อมแปลงหั้นนะสร้างสา
เออ
ว่าง่ายซะ
แม่นคัน ຄັນເພິ່ນຖາມຈັ່ງຊີ້ເນາະ ຄັນ สิว่าบ่อยากเปลี่ยนแล้ว
โดย
เป็นไปบ่ได้
แม่นๆๆแม่นความอ้าย เฮาการเปลี่ยนแปลงนี้ถึงว่ามันสิ บ่นั่นก็จั่งใดก็ให้มันดีกว่าเก่าหั้นนะเนาะ
ให้มันดีกว่าเก่า
ว่าง่ายๆซะ
ถึงว่าเพิ่นสิเว้าว่าบ่ให้เปลี่ยนให้แปลงจั่งซั้นจั่งซี้นะแต่เรื่องนี้นี่ข้อยขอหมุนเด้อข้อย
โอ้เพิ่นสิ
บ่ ไปนำ
บ่ติบ่ว่าดอกข้อยว่าถ้าว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดี เพิ่นแฮ่งยินดีแหละเนาะน้องมะนาวเนาะ น้องมะนาวแฮ่งอยากได้บ้านใหม่แล้วเนาะน้องมะนาวเนาะ
อยากได้ใหม่แล้ว
หั้นเด้ <laughs> ดีแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
หนัง
ที่ว่ารักแพงกันจริงๆ
อันนี้มันคือหนังเต่า อันนี้มันคือหนังเต่า
สู้ๆจั่งใดก็ได้เนาะ โตเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าไว้คอกันไว้แล้วก็จั่งสิลงไปทำงานต่อทางอ้ายเพิ่นก็ได้ จักหน่อยก็สิได้ไปเกี่ยวข้าว ท่าแม่แหน่เนาะหรือว่าท่าแม่ขึ้นมาก่อนบ่
ไปก่อน
บ่ถ้าไปก่อน
ออกก่อนโอ้ยามเวียกเนาะ
ยามเวียก
เราต้องไปเฮ็ดเวียกก่อน
แม่น
ทางน้องนี่ไปนาแล้วบ่ บ่ได้มาเลย
นอนนะ
บ่ได้มาเลยแต่บ้านนี่
นอนนา อ๋อ
นอนอยู่นา
เออๆๆน้องเอ้ย ยามเวียกเราสิท่ากันบ่ได้เราต้องไปเฮ็ดเวียกก่อน น้องมะนาวว่า
หนึ่งสอง
<laughs>
หนึ่งตัดตัดตัดติ หนึ่ง
มีคนคุยคนลมน้องมะนาวก็บ่เหงาแล้วบัดนี้เนาะน้องมะนาวเนาะ
บ่เหงาปานใด
บ่เหงาปานใด
ข้อยเห็นคลิปแรกเพิ่นโหน
โอ
เพิ่นอยู่ในโสเนาะอยู่ในเรือน
้ แม่นอยู่ในโซ่
ยังอยู่ในโสอยู่ ข้อยก็เบิ่งคลิปเพิ่น
อา
เบิ่งตั้งใจเบิ่งคักๆนี่เดะ
อา
เบิ่งท่าทางผู้เพิ่น มาถ่ายคลิปคำเว้าของเพิ่น
โอ้
คำนวณเอาเบิด
อา
ว่า
พิจารณาเนาะ
พิจารณาเบิ่งว่า คือเจ้ามาถ่ายคลิปจั่งซี้ว่าสิเว้ากับเพิ่นจั่งใดหั้นนะ
โดย
ข้อยก็คำนวณไว้
โอ้
ว่า เว้า มันสิเข้ากันบ่กับแนวคิดข้อย
โอ
จั่ง้ใด เพิ่นเว้าไปได้
อืมแต่ในเห็นในตอนนั้นความรู้สึกนี่เป็นจั่งใดอ้ายสงสารบ่หรือว่าแนวใด เห็นในตอนนั้น
เห็นปึ๊บเนาะ
แม่นตอนเพิ่นผูกไว้น่ะ
เว้ารายละเอียดแต่เริ่มต้นสิเห็นคลิปเพิ่นเนาะ
โดย
ข้อยนอนฟังเพลงอยู่ได
โอ้
นอนฟังเพลงอยู่
แล้วมันอันเร่งขึ้นฟีดหน้าจอขึ้นมาเนาะ
บัดนี้เพลงนั้นมันบ่ทันจบบัดนี้
เออ
ข้อยก็นอนยังนอนบ่หลับดอก
อืม
วันหยุดนะวันอาทิตย์เนาะ
โอ้
เว้าไว้ว่า ชื่อ น้องเต้าน้องมะนาวว่า
ศูนย์
เออ
ข้อยก็คิดว่าโฆษณา
<laughs>
ไปเด้อเว้าไปเด้อบัดนี้ไปฮอดว่าซื้อหมูซื้อไก่ไปปล่อยอยู่นาผีไร่ผีนาเพิ่นเฮ็ด
โอ้ติดตามมาตลอด
เอ้า ข้อยก็คิดว่าโฆษณาหยังวะคือเฮิงแท้ก็ได้ย่อเคาะมาเบิ่งโทรศัพท์บัด ว่าเห็นเพิ่นถ่ายคลิปเอ้า
บ่แม่นแล้วนี่เนาะ
บ่แม่นโฆษณาตัวนี่มันเป็น
มัน เป็นคลิปแล้วเนาะ
เป็นคลิปแล้วเป็นจังได๋บัดเพลงกูบ่ไปจังได๋บาดนี้ว่า
<laughs>
ก็ได้เบิ่งเลยบาดนี้เบิ่งเลยติดตามเลย
โอ้ อาๆๆ
เห็นคลิปเพิ่น อยู่ในโทรศัพท์นี่ เบิ่งจังซี่
ก็เลยติดตามมาตลอด
ว่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผีหน้าเฮ็ดว่า ปอบเข้าจังซั่นจังซี่เบิ่ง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 ว่าเบิ่งก่อน นะข่อยตั้งใจเบิ่งในบาดนี่
อา
ตั้งใจเบิ่งก็โอ้ยส่องสายตาเพิ่นแล้วบาดนี่แม่นบ่
โอ้
บ่แม่น
<laughs>
บ่แม่น
เออ
ผีหน้าเฮ็ด ที่ว่าเพิ่นไปเบิ่งไปแล้วเนาะ
แม่นๆไปมิดไปหมอเบิ่ง
ก็ว่าหม อนั่นว่า หมอท้วงว่าผีเฮ็ดผีหน้าเฮ็ด บ่แม่น
โอ้
มาท้วงว่ามีหมอผู้หญิงมาเบิ่งแม่นบ่ว่าเบิ่งไพ่เบิ่งหยังหั่น ว่าผีอยู่ในตัวเรานี่มันสิปั้นเบ้าแล้วหั่นนะ
โอ้
สิปั้นเบ้าจังได๋ว่าโอ้ยคันแม่นข่อย มาอยู่จังซี่ศูนย์ อันหมอน่ะ
<laughs> โอ้สิชูด
เป็นบ้าบ่ เบิ่งเป็นอยู่บ่หรือจังได๋วะ
สิชูน สิชูนขึ้นกับหมอแล้วเนาะสิทักก่อนว่าบ่
โอ้ยศูนย์กับหมอนั่นแหละ
โอ้โต
ว่าคันเบิ่งบ่เป็นน่ะอย่าสิมาเบิ่งนะ อันเบิ่งไพ่ไผสิเบิ่งบ่เป็นข่อยก็เบิ่งเป็นไพ่
เออ
แต่ว่าเบิ่งมันวิธีการเบิ่ง อันหมอมาเบิ่งหาวันเดือนปีเกิดแล้วฮู้บ่บัดนี้มาทำนวณใส่กันหรือว่าวิธีเพิ่นเบิ่งหั่น
อืม
แล้วแต่ฮู้แต่ชื่อว่าซั่นบ่ โอ้ยชื่อแล้วบ่มีสองชื่อบาดนี้
แม่น
อ้าว
เออผู้ใดเพิ่นโทรมา
ตุสิทธิ์ได้นี่
โอ
แม่นแท้
้ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้จบคลิปลงไปก่อนให้อ้ายเพิ่นรับโทรศัพท์คุยโทรศัพท์เอาจังใดก็สู้ๆได้เด้อ
อ้าวโดยสบายดี
น้องมะนาว
อืมสบายดี
โดยสบายดีสิได้กลับก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะทางอ้ายทางน้องมะนาวเพิ่นก็สิพาไป ให้ไปนาไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน พี่น้องเอ้ยพุ่น มีเสียงเพิ่นเทศน์ได้ทางวัดทางวาก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคือเก่าเด้อ
ยังอยู่